ร่วมงานเกี่ยวกับมะเร็งเต้านมเป็นไงบ้าง
ครับ
ใช่
โหดีเนาะมันเป็น charity นะครับมันเป็นงานการกุศลแล้วก็มีการอัปเดตด้วยนะครับเพราะเรื่องมะเร็งนี่มันเป็นเรื่องอะไรที่ใกล้ตัวนะ
ใช่ ค
คนปัจจุบันนี้นะครับ
ือ พี่โอ๊คเป็นคุณหมออยู่ที่โรงพยาบาลสมิติเวชอะค่ะแล้วก็โรงพยาบาลมีกิจกรรมดีๆแล้วก็เลยดึงมาช่วยกัน
ครับ
ซึ่งทางเราก็ยังยืนหยัดว่างานจ้างเราไม่ไปแต่งานการกุศลเราจะไปคู่
ครับ เราไป <laughs> ครับ
ค่ะ ไม่ตื่นเต้นเลยค่ะเพราะเมื่อกี้ก็เดินมาด้วยกัน <laughs> ก็เดินขึ้นเวทีไป
เหมือนยืนคุยกันเอง
คุณหมอตื่นเต้นไหมเอ่ย
ครับ
เขินนะสิเพราะฉันสวย
<laughs> เหรอ
<laughs>
ดีจ้ะ
ค่ะ
เรียกว่าถ้าเป็นงานจ้างก็จะไม่มีโอกาสได้เห็นคู่แน่นอน
ไม่หรอกเพราะว่าเวลาด้วยค่ะเพราะว่า
อืม
พี่โอ๊คเป็นหมอเนี่ยคือพอขึ้นเวทีเสร็จก็เดินกลับไปตรวจเพราะว่าเขาเข้าเวร8
ครับ
โมง ถึง2 ทุ่มเนอะบางวันก็5 โมงเย็นมันไม่รับ
ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีเวลาที่ออกไปไหนอะครับ
แต่ปอยังรับอีเวนต์เต็มเหนียวนะคะแต่ว่าคุณหมอ
ฝากให้เลยฝากภรรยาผมด้วยนะครับ
ขอบคุณมากจริงค่ะแต่คุณหมอเขาอยู่ประจำมันคนละเรื่องกัน
ครับ ครับ
จริงๆแล้วแบบว่ามีติดต่องานคู่มาเยอะไหม
ติดต่อเยอะค่ะแต่ด้วยเวลาจริงๆเพราะว่าพี่โอ๊คทำงาน7
มีเรื่อยๆครับ
วันอ่ะ7 วันคือ จันทร์ถึงศุกร์โรงพยาบาลเสาร์อาทิตย์อยู่คลินิกอย่างเงี้ยทาง
ใช่งานจะยุ่งนิดนึงในช่วงนี้ครับเพราะว่าตารางจะแน่นหน่อย
ค่ะ ทางออกปอก็จะต้องเสาร์อาทิตย์ปอก็ไม่ทำงานปอก็มาอยู่กับพี่โอ๊คอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกได้ว่ามีเวลาให้กันเฉพาะเสาร์อาทิตย์อย่างเดียว
วันธรรมดาปอก็อยู่ด้วยเพราะว่า เนื่องจากเขาทำงานเป็นหลักแหล่งปอก็จะขับรถมาส่งแล้วขับรถมารับ
อย่างนี้เหมือนตามหึงหวงหรือเปล่า
ไม่
ตามทุก
ไม่ตามหึงหวงเราแต่ถ้าคนเราไม่ค่อยมีเวลาเนาะมัน
ใช่ก็จริงๆอยากอยู่ด้วยกันให้มากที่สุดนะครับ
การขับรถมาด้วยกัน การได้อยู่ด้วยกันบนรถการได้กลับบ้านด้วยกันนะคือเวลาแบบ
ใช่ใช่
ได้อยู่ด้วยกัน
อันนี้มาขับรถมารับมาส่งทุกวันเลยเหรอครับ
อ๋อ <laughs> ก็แล้วแต่โอกาสบางทีก็ผมเป็นคนขับบ้างบางทีโอปอก็ขับบ้างสลับกันอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ บางทีพี่โอก็ขับไปหย่อนปอที่กองแล้วเดี๋ยวเลิกแล้วเขาก็มารับแล้วแต่เวลาเลิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่การเดินทางด้วยกันมันทำให้ได้อยู่ด้วยกันเนาะ
ครับ ครับ ใช่ใช่ในไหนรถก็ติดแล้วเนาะ
อืม
ก็ใช้เวลาอยู่ด้วยกันไปเลยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ช่วงเวลาที่อยู่ในรถติด
ใช
ใช่
สำคัญที่
่
ใช่
สุด
เออ ก็ดีรถมันติดนะอยู่ให้พี่ทำยังไงค่ะ
ครับอ่ะใกล้ปีใหม่แล้วมีแผนจะไปไหนมาไหนไปเที่ยวต่างประเทศอะไรด้วยกันไหมครับ
อืมคือเราก็พยายามหาเวลาที่จะได้ไปพักผ่อนบ้างนะครับเพราะว่าบางครั้งก็นั่งคุยกันนะว่าเอ๊ะนั่งทำงานหนักกันขนาดนี้เนี่ยจะทำไปเพื่ออะไรใช่ไหมก็อาจจะหาเวลาที่อยู่ด้วยกันไปพักผ่อนบ้างอะไรเงี้ยครับช่วงนี้ก็อาจจะไปแบบจริงๆต่างจังหวัดใกล้ๆอะไรเงี้ยก็จะหาเวลาพักผ่อนเสมอเพราะเราไม่มีวันเสาร์อาทิตย์อะครับ
ค่ะ
พี่บอกว่าอยากไปไหน
อะไรนะคะ
<laughs> ตามใจโอปอลหรือเปล่า
อยากไปไหน
อุ้ยส่วนใหญ่พี่ก็ตามใจพี่อะเนาะ
อยากไปไหนครับพูดเลย
ใช่
พี่ได้บอกเขาไปหมดแล้วอยากไปไหนตอนนี้เหลือ plan กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าต่างประเทศก็ไปเที่ยวกับเพื่อนๆอะ
ใช่ใช่ อืมส่วนใหญ่เราเน้นแบบไปเยี่ยมเพื่อนๆไปเยี่ยมญาติๆบ้างอะไรมากกว่า
เนาะ ไปเยี่ยมเพื่อนเยี่ยมญาติที่อยู่เมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับส่วนใหญ่เราเน้นเมืองไทยเนาะจะได้แบบอุดหนุนคนไทยด้วยอะไรเงี้ย
ในเมืองไทย เพราะว่าก่อนจะสิ้นปีเนี่ยที่ปาวางไว้มีแบบเขาใหญ่เชียงใหม่ทะเลที่วางไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แผนเรื่องน้องล่ะคะพี่ปอยัง
เราไม่ plan เราปล่อยไงคะ
ตอนนี้ปล่อยแล้วใช่ไหมครับ
นะคะ
ใช่ครับ
หรือต้องให้ผู้ชายพูดมัน
ปล่อยแล้ว
เอาผู้หญิงไม่ควร
<laughs> ก็ถ้าเป็นไปได้ก็สักปีห น้านี้แหละนะครับ
ต้นปีกลางปีปลายปี
หวังว่า โอ้โห
เอาช่วงไหนพูดเลย
มาเมื่อไหร่เมื่อนั้น
มาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นคือ
มาเมื่อไหร่เมื่อ
จะมาหรือยังครับ
ยังไม่ถ้ามาแล้วพี่จะมายืนอยู่นี่ไหม
<laughs> ก็คงไปนอนแล้วตอนนี้นะ
มา ฉันจะนอนทั้งวันและกินเยอะๆ
<laughs> ครับ
เพราะว่าถ้ามาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นจริง
เราสบายๆอะครับแบบว่า
เห็นข่าวว่าพี่โอ๊คไปขอไหว้ขอลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เธอไปไหว้อะไร
<laughs> เปล่านะไม่หรอกนะครับ
ไม่ไหว้ไม่ไหว้
ขอไม่ได้มีแบบไปขอลูกอะไร
มันเป็นแค่ไปบนขอลูก
ไม่มีไม่มีเราสองคนไม่มีไม่มีเรื่องการบนขอแน่นอน
ยังยัง ก็มีพูดกันขำๆมากกว่าว่าแบบ อะไรอย่างงี้เนาะ
เออจริงๆไม่เรื่องบนไม่แน่ๆเพราะว่าเราเชื่อในธรรมชาติเดี๋ยวมาก็มาอะไรเงี้ย
<laughs> ครับ
ตรวจสุขภาพทั้งคู่เรียบร้อยแล้ว
ตรวจตลอดตรวจที่สมิติเวชเราพูด
ครับ
ตลกมากเพราะซองยามันจะเขียนว่านายแพทย์สมิธอารยสกุลสั่งยาให้นางปริศราอารยสกุล
อืม
อยากให้ภรรยา
และยาแน่นมาก
เดี๋ยวผู้บริหารได้ยิน
ค่ะแต่จ่ายตังค่ะผู้บริหาร
ครับ <laughs>
ไม่ได้วางยาภรรยาใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอ้
พักหลังพี่ก็กลัวพี่ไม่มีทางรู้ว่าในซองนั้นมีอะไรพี่พูดตรงนี้
นะรักษากันเองครับรักษากันเองครับครับ
ค่ะ อืม ดีค่ะขอบคุณนะคะ
แล้วคุณหมอมีบำรุงร่างกายอะไรพี่โอปอบ้างไหมแบบอาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ปกติก็ต้องดูแลอยู่แล้วเพราะว่าเขาทำงานหนักมากครับพอป่วยทีก็จะแบบว่า
โห
งอแงอะไรเงี้ยก็ต้องดูแลไว้ก่อนนะ
งอแงน่ารักเชียร์เหมือนตัวเองสวยงอแง
งอแงตอนป่วย
ไม่หันเนี่ยเหมือนสวย
เออ
แฟนจะรับงานน้อยลงไหมคะพี่โอปอล์
แบบเตรียมวางแผนจะมีน้อง
ก็แค่ทุกวันนี้เสาร์อาทิตย์พี่ก็ไม่รับแล้วเพราะว่าพี่ต้องอยู่กับคุณหมอไม่งั้นจะไม่มีเวลา ขอบคุณนะคะเหมือนเขาจะตัดริบบิ้นเปิดงาน
โอเค